إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ความน่าสะพรึงกลัวของเหตุการณ์ในปัจจุบัน ทำให้หัวใจของพวกเราทุกๆคนเกิดความหวาดกลัว สัญญาณต่างๆที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ส่งมา เป็นคำเตือนที่มันออกมาจากข่าวต่างๆที่เรานั้นได้รับรู้ เหตุการณ์ต่างๆที่เรานั้นเองก็เคยประสบกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามที่มันเกิด ขึ้นอย่างที่เรานั้นไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ท่านพี่น้องครับนั่นคือสัญญาณที่จะแสดงบอกถึงวาระสุดท้ายหรือนิฮายะห์ของดุนยา เป็นสิ่งที่เรานั้นทุกๆคนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเหมือนกับที่อายะห์กุรอานนั้นได้บอกว่าวันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกอด ท่านทั้งหลายจงพิจารณาท่านทั้งหลายจงตระเตรียม จงเตรียมพร้อมตัวของท่านสำหรับวันพรุ่งนี้เถิดลิกอด แปลว่าวันพรุ่งนี้ท่านพี่น้องที่รักครับ เราไม่เคยไปถึงวันพรุ่งนี้ เพราะตราบเมื่อวันพรุ่งนี้มันมาถึงมันจะกลายเป็นวันนี้แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้เลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เรียกแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุ ท่านพี่น้องครับคนที่เรารัก คนที่เราห่วง คนที่เราหวังดีกับเขาเรามักจะเรียกเขาอยู่บ่อยครั้ง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอัลลอฮฺตรัสเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานมากกว่าเจ็ดสิบครั้งที่อัลลอฮฺเรียกผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย นั่นคือหัวใจของคนที่มีอีมาน คนที่ยอมรับว่าอัลลอฮฺคือพระเจ้า คนที่ยอมรับว่าตัวอย่างของเราอุสวะตุนฮะซะนะตุน คือรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์บอกแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อิตตะกุลลอฮ์ จงยำเกรงต่อพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ความหมายของคำว่าอัตตักวา ความหมายของคำว่ายำเกรง นักวิชาการได้ให้ความหมายว่ามันก็คือตออะตุลลอฮ์ การเชื่อฟัง การปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิอิมติซาลิอาวามิร คำสั่งต่างๆที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ใช้ เราต้องทำตาม อิมติซาลมิสลุนทำให้เหมือน ทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าสั่งให้เราทำละหมาด เรารู้อยู่แก่ใจท่านพี่น้องครับแต่เราจะต้องปฏิบัติมันออกมาให้เป็นรูปธรรมการละหมาดที่หัวใจของเรานั้นอยู่กับการละหมาดจริงๆคุณภาพของการละหมาด วันนี้บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าชื่อรอมฎอน บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าชื่ออับดุลลอฮ์ บ่าวสองคนถูกสั่งให้ละหมาดห้าเวลาเหมือนกันท่านพี่น้องครับ เขาทำเหมือนกันห้าเวลาแต่คุณภาพ ของการละหมาดระหว่างรอมฎอนกับอับดุลลอฮ์ต่างกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าสมาธิ ในละหมาด กอดอัฟละฮัลมุมินูน อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน คุณภาพของการละหมาด อยู่ที่การที่เขานั้นมีความนอบน้อมมีความขุชัว ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ก่อนที่จะปฏิบัติการละหมาดเรามีความเตรียมพร้อมอย่างไร ก่อนจะเข้าละหมาดหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า สองข้อจะต้องมี ข้อที่หนึ่งข้อขุดุ ร่างกายของเราเตรียมพร้อมไหม สะอาดไหม เรามีระเบียบในการปฏิบัติไหม ข้อที่สองข้อคุชัว เวลาละหมาดเราทิ้งเรื่องดุนยาเอาไว้ข้างหลังไหม หรือเราพาเอาดุนยาเข้าไปในการละหมาดของเราด้วย หัวใจของเราตรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าหรือเปล่า ประการต่อมาการที่เราจะปฏิบัติอามัล ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้เราต้องมีความรู้ อามัลของเราจะมีคุณภาพตามที่เรามีความรู้ในเรื่องเรื่องนั้น เช่นเราจะละหมาด ท่านพี่น้องครับ การที่เราจะทำตามคนอื่น มันทำให้เราพ้นแค่ฟัรดูเท่านั้น แต่คุณภาพของการปฏิบัติศาสนกิจของเรา เราต้องมีความรู้ตักบีเราะตุลอิหรอม จนกระทั่งถึงตัสลีม การให้สลาม เราจะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องมีกฎเกณฑ์มีหลักปฏิบัติอย่างไร นั่นจะทำให้คุณภาพของการปฏิบัติอามัลของเรา ถูกยกระดับเหนือกว่าการปฏิบัติอามัลของผู้อื่น อัลลอฮ์บอกเอาไว้ว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนาอามานุมินกุมวัลลซีนาอูตุลอิลมะ ดะรญาต ใครก็ตามที่มีศรัทธาด้วย มีความรู้ด้วย ในการที่จะปฏิบัติอามัล สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาถูกใช้ อามัลของเขาจะถูกยกระดับให้เหนือกว่าอามัลของผู้อื่น ดารญาตหลายระดับขั้น ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เวลามันก็เร่งเข้ามา เวลามันก็ใกล้เข้ามา แต่เราจะทำอย่างไรล่ะครับท่านพี่น้อง ที่เราจะสะสมแต้มของเราให้ได้มากในช่วงระยะเวลาที่มันสั้น เพราะอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าลิกอต แค่พรุ่งนี้เท่านั้นเองท่านพี่น้องครับ จากวันนี้ถึงพรุ่งนี้มันแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ในวันนี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเวลามันจะน้อย แต่เราจะต้องทำให้เวลาที่เหลือสำหรับเราเป็นเวลาที่มีคุณภาพ แล้วแน่นอนเหลือเกินท่านพี่น้องครับ คำสั่งของอัลลอฮ์ไม่มีโอกาสที่จะทำให้เรานั้นได้เลือก เพราะอัลลอฮ์เลือกแล้วว่าสิ่งที่พระองค์สั่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า วะมากานะลิมุมินินวะลามุมินะติน อิซากอฎัลลอฮุวะรอซูลุฮุอัมรันอัยยะกูนะละฮุมุลขิยะเราะห์ อัลลอฮ์บอกว่าท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย อัลลอฮ์พูดว่ามาดแม้นว่าผู้ศรัทธาที่เป็นชาย หรือผู้ศรัทธาที่เป็นหญิง เขาไม่มีโอกาสที่จะตัดสิน เขาไม่มีโอกาสที่จะเลี่ยง กับคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงว่าวันนี้ ถ้าอัลลอฮ์รักในสิ่งไหน เราต้องรักในสิ่งนั้น วันนี้ถ้าอัลลอฮ์เกลียดถ้าอัลลอฮ์โกรธในสิ่งไหนเราก็จะต้องเกลียดต้องโกรธในสิ่งนั้นด้วย นี่คือผู้ศรัทธาที่แท้จริง ถึงแม้ว่าคำสั่งของอัลลอฮ์ บางครั้งมันอาจจะฝืน กับสันดานของตัวเราที่มีความขี้เกียจ เราก็จะต้องทำ แม้คำสั่งของอัลลอฮ์ จะห้ามในสิ่งที่เราชอบ ซึ่งมันก็ขัดจากนัฟสูของเรา ขัดจากฮาวานะอารมณ์ของเรา แต่เราก็จะต้องฝืนต้องควบคุมมัน นั่นแหละเขาเรียกว่าศรัทธา ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้เราศรัทธาแค่ศรัทธาเฉยๆ แต่การศรัทธาการตักวานั้นจะต้องฮักกอตุกอติ จะต้องยำเกรงจะต้องศรัทธาด้วยกับหัวใจที่จริงจัง ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย และมันก็เป็นคำสั่ง เป็นคำบอก ที่มันแน่นอนเหลือเกินมันจะอยู่คู่กันกับการปฏิบัติดีของตัวเรานั่นก็คือการสั่งใช้ให้ผู้อื่นได้ทำดี ท่านพี่น้องจะลองสังเกตดูเถิด ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะบังคับบุรุษเพศทุกคน ให้มาฟังคุตบะห์ รอบสัปดาห์เจ็ดวันท่านพี่น้องครับเพื่อมาถึงเยามุลจุมะห์ วันศุกร์ ทุกคนจะต้องมาฟังคุตบะห์ มาฟังธรรมเทศนา มาทำมาฟังสิ่งซึ่งที่คอเตบเขาจะบอกเขาจะใช้ให้เราเตือนเราในเรื่องของการกระทำความดีและเพื่อว่าเรานั้น จะได้นำคำเตือนคำเทศนาของคอเตบเอาไปบอกต่อเอาไปเตือนต่อ ท่านพี่น้องครับ มันน่าภูมิใจเหลือเกิน คนที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เจ็ดพัน กว่าล้านคน แต่อัลลอฮ์เลือกให้เป็นผู้ที่ศรัทธา สองพัน กว่าล้านคน และแน่นอนที่สุด อัลลอฮ์ไม่ได้บอก กับคนที่กะเรกะรา อัลลอฮ์ไม่ได้ชมกับคนที่รับคำสั่งของอัลลอฮ์มาแล้วเพิกเฉย แต่อัลลอฮ์ชม กับบุคคลที่นำคำสั่งของอัลลอฮ์มา มาปฏิบัติเสร็จแล้วก็นำไปบอกต่อ กุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาส อัลลอฮ์บอกใครท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์บอกพวกเรา พวกเราผู้ที่มีศรัทธาต่อพระองค์ คือประชาคม ที่ดีที่สุด สำหรับมวลมนุษยชาติ ดังนั้นท่านพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่น่าอายเหลือเกิน ถ้าหากว่าเรานั้นจะทำให้อัลลอฮ์ต้องผิดหวัง วันนี้ท่านพี่น้องครับเรามีลูกห้าคน สี่คนดีอีกสี่อีกหนึ่งคนมันไม่ดีเราผิดหวัง ผิดหวังในตัวมันทั้งทั้งที่เรารักลูกทุกคนเท่ากันหมด แต่มีอยู่คนเดียว ไม่เชื่อฟังเรา ไม่ทำตามเราเราผิดหวัง ท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้โอกาส สองพัน ล้านคนบนโลกนี้เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่มันจะต้องไม่ใช่เราที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์ไม่พอใจ เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ผิดหวัง ให้เราเกิดมาแล้ว กลับไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอย่างจริงจัง และไม่ได้ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์อย่างเต็มกำลัง และแน่นอนที่สุดท่านพี่น้องครับ ไม่มีแม้แต่คำสั่งเดียว ที่อัลลอฮ์จะสั่งเกินจากความสามารถของเรา ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซัน อิลลาวุสอาฮา อัลลอฮ์จะไม่บังคับเรา จะไม่ใช้เรา ถ้าหากว่ามันเกินกำลังของเรา ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เราจะต้องตรวจสอบ ต้องเตรียมความพร้อม ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมา ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้บอกว่าฮาซิบู กับละอันตุฮาซบู ท่านทั้งหลาย ฮิซาตัวเองก่อน ตัดสินตัวเองก่อน ก่อนที่จะถูกนำไปตัดสิน ดังนั้นทุกคืนก่อนนอนท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ถ้าเมื่อเราคิดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่มันเกิดขึ้น เราก็จะพบว่าไม่ใช่แค่ตัวเรา ที่มันเหลือเวลาเพียงแค่น้อยนิด แต่มันหมายถึงโลกทั้งใบ ดุนยาทั้งดุนยา ที่มันใกล้ที่จะถึงนิฮายะห์แล้ว ที่มันจะใกล้ที่จะถึงวาระสุดท้ายแล้ว ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ไม่มีเวลาเพียงพอแล้ว สำหรับตัวเรา สำหรับลูกเรา ที่จะเสียเวลาไปกับเรื่องของอบายมุขที่มันเต็มไปด้วยกับ สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกเอาไว้นบีเคยถามบรรดาซอฮาบะห์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากชะบาบของมุสลิมไม่สนใจศาสนา จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้หญิงขาดความดีไม่มีความละอาย อัลลอฮุอักบัรท่านพี่น้องครับ เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นผู้หญิงที่ขายตัว ใส่สายเดี่ยวแต่ตอนนี้ท่านพี่น้องครับเคยพบไหมผู้หญิงคลุมฮิญาบแต่ขายตัว มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกิน ที่สังคมของเราเดินทางมาถึงจุดสุดท้าย ที่เราแยกไม่ออกเรามองไม่รู้ ว่าสิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่ไม่ดี เรากลับมองสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งดี ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นก็คือ การกลัวและยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลิมันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิญันนะตะ ใครก็ตามที่กลัวอัลลอฮ์กลัวก่อนกลัวด้วยหัวใจ กลัวว่าอัลลอฮ์จะโกรธกลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่พอใจ กลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษ ท่านพี่น้องครับเขาจะระวังตัวของเขาไม่ตกไปในอยู่ไม่ตกไปในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นโกรธและไม่กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่พอใจ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار.
آمين.
اللهم اهدنا قومنا وأسرتنا إلى صراط مستقيم.
آمين.
إننا يا رب يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصرنا لمجاهدين في كل مكان وفي مكاننا وفي قريتنا على قوم المنافقين، على قوم الفاسقين، على قوم الكافرين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا بالصلاة.